สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพี่ยูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณโอม
<laughs> ไม่เจอกันหลายวัน
โอ้เราหลายปีแล้วนะ
<laughs> โอเคค่ะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่คลิปนี้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่องเนาะพี่เนาะ
ต่อเนื่องเพราะนั้นเรามาครั้งนี้ครั้งที่สอง
ต่อเนื่อง ครั้งที่2รอบที่แล้วนะคะ ก็พี่หยูพาทุกคนนะคะมารีวิวที่โครงการแห่งนี้ค่ะ โครงการบ้านสกุลเงินนะคะ ซึ่งอยู่ในซอยสกุลเงินนะคะ ตอนนั้นยังเป็นช่วงขณะกำลังก่อสร้าง
ตอนนั้นมาแอบดูตอนในระหว่างการก่อสร้าง
ค่ะเงินก่อสร้างพอดีนะคะ แต่เนี่ยค่ะตั้งแต่วันที่ก่อสร้างนะคะ เดี๋ยวให้พี่โป้งนะคะ ช่วยแพลนตั้งแต่หลังที่1นะคะ ยาวมาเลยค่ะ จนถึงหลังที่8นะคะ ว่าเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่พี่หยูรีวิว <laughs> วันเสร็จ
หรือตอนนั้นมาดูที่หลังที่สองจำได้ว่าหลังที่สอง
หลังที่ 2 อ่าฮะ
ซึ่งตอนเนี้ยเฟสที่หนึ่งตอนเนี้ยจบไปหมดแล้ว
จบหมดแล้วค่ะ
มีคนมาแย่งกันทะเลาะกันแย่งกันเอาไปแล้วเรียบร้อยจบหมดแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้ก็เป็นเฟสที่2และเฟสที่2นี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็มีการขายไปบางส่วนแล้วค่ะ หลังที่1หลังที่2หลังที่3หลังที่5หลังที่6นะคะ ตอนนี้พร้อมที่จะขายให้กับคุณลูกค้าเหลืออีกเพียงแค่2หลังสุดท้าย นั่นก็คือ
แถวบ้านผมเขาเรียกว่าขายเกือบหมดแล้วครับ
<laughs> หลังที่4กับหลังที่7นะคะ แล้วก็เราตอนนี้เรายังอยู่ในช่วงของการก่อสร้างอยู่เนาะพี่เนาะ
คือเป็นความที่อยากจะนำเสนอ
ค่ะ
จริงๆแล้วมาย่องดูตอนขณะที่บ้านกำลังจะเสร็จ สภาพเป็นยังไงมีจุดดีจุดเด่นยังไง่
เออ ใช
ซึ่งคราวที่แล้วไม่สามารถที่จะนำเสนอได้เพราะอยู่ในระหว่างการก่ออิฐฉาบปูนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เห็นว่าโครงสร้างเขาดียังไงการก่ออิฐฉาบปูนเขาเนียบยังไง
อา อา
วันนี้จะมาดูให้เห็นถึงเอ็กซเรย์ให้เห็นถึงว่าในหลังจากที่บ้านกำลังจะเกือบจะเสร็จแล้วเนี่ย 90% แล้วเนี่ย
เออ
มีจุดดีจุดเด่นเราเห็นชัดเจนมากขึ้นแล้ว
ใช่ใช่
เดี๋ยววันนี้พามาดูกันครับว่ามีอะไรเด็ด
ค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ส่วนมากเนาะพี่อยู่เนาะก็เดี๋ยวเดินไปพร้อมกันเลยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูหลังจากข้างใน
ไปครับเราไปดูกัน
โดยปกติแล้วอะค่ะ การที่จะรีวิวบ้านส่วนมากคนก็จะรีวิวบ้านหลังจากที่แบบว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วสวยงามอะไรอย่างนี้นะคะ แต่
คือตรงนั้น
ไม่
มันปิดไปแล้วไง
มันปิดไปแล้วเนาะ
มันพลางไปแล้ว
เออ
แต่ว่าเราเห็นกันสดๆดิบๆอย่างเงี้ยซึ่งยังไม่ส่งมอบยังไม่อะไรเนี่ยเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เราได้เห็นอะไรที่ชัดเจน
ค่ะ
มากขึ้น
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่บ้านหลังนี้ค่ะ หลังนี้นะคะ ตอนนี้เรากำลังมาอยู่กันที่บ้านหลังนี้นะคะเป็นหลังที่
นั่งร้านอยู่เต็มหน้าบ้านเลยเนี่ย
4นะคะ หลังที่4ก็เป็นบ้านที่เตรียมพร้อมที่จะส่งมอบให้กับคุณลูกค้า แล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านใดที่กำลังที่สนใจหาบ้านที่พร้อมเข้าอยู่นะคะ หลังนี้น่าจะพอดี ยิ่งถ้ากำลังยื่นขอสินเชื่อธนาคารอะไรเงี้ยค่ะ หลังนี้น่าจะพอดีเลยทีเดียว
เสร็จทันพอดีเลย 1 เดือน
เสร็จทันพอดีเพราะว่าเก็บงานเนาะ
ครับ
จ้ะเดี๋ยวให้เชิญพี่หยูดีกว่านะคะ ว่ามีตัวไหนที่พี่หยูอยากจะแนะนำให้กับคุณผู้ชมนะคะ ได้ดูว่าเอ้ยมันดูน่าสนใจยังไงสำหรับโครงการบ้านสกุลเงินเฟสที่2ค่ะเชิญค่ะ
ครับโอเคครับเชิญตามมาเลยครับ ครับผมพามาดูตอนนี้ผมยืนอยู่หน้าบ้านหลังที่อยากจะนำเสนอนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยบ้านหลังนี้เนี่ยผมให้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงก่อนว่า บ้านหลังนี้มีพื้นที่ที่ดินนะครับ52 ตารางวาเท่านั้นนะครับ แต่ตัวบ้านเนี่ยก็จะมีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดตามที่เสนอขายอยู่นี้ก็คือ110 ตารางเมตร บ้านขนาด110 ตารางเมตรบนพื้นที่52 ตารางวาภาพที่เห็นในขณะนี้คือเราจะเห็นว่าโรงรถขนาดนี้ใหญ่มาก แล้วก็สร้างเต็มพื้นที่จอดรถได้2 คันนี่สบายๆพร้อมกับสามารถปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่อย่างอื่นได้ด้วยสบายๆโรงรถที่นี่เนี่ยปูกระเบื้องให้ทั้งหมดนะครับเป็นพื้นที่ที่ดูโล่งโปร่งนะครับแล้วก็ ผมอยากให้แผนกล้องดูข้างบนตรงนี้นิดนึงหลังคาของโรงรถเนี่ยอันเนี้ยเฟส2เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนไปจากเฟสที่1ละเฟสที่1เนี่ยเขาจะเป็นระบบเดิมนะฮะยังเป็นคานคอสลอคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับแล้วก็ปั้นปูนแล้วก็ฉาบปูนทาสีแต่ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็ก พูดง่ายสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าดีไซน์เขาจะดู slim ดูบางขึ้นดู modern มากขึ้นตัวนี้เป็นอันหนึ่งที่แตกต่างกันระหว่างเฟส2และเฟส1นะครับ วันนี้พามาดูเนี่ยก็เราจะเห็นโชคดีอย่างว่าระบบไฟฟ้าเนี่ยสามารถเปิดได้หมดแล้วก็จะทำให้เราเห็นว่าบ้านมีความสว่างไสว โล่งมากขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในอีกทีหนึ่งว่าข้างในมีอะไรดีโอเคนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปในบ้านผมพาดูหน้าบ้านก่อนหน้าบ้านตัวเนี้ย ผมคนอื่นไม่ชอบผมชอบ สิ่งที่เห็นเนี่ยก็คือสเต็ปเดิน ง่ายๆเบาๆถ้าดูจากลักษณะก็คือหน้าขั้นกว้าง30 เซนความสูงอยู่ประมาณสัก 12-14 เซนเป็นเรียกว่าเป็นย่างก้าวที่เดินอย่างสบายๆแล้วก็ปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุด้วยนะครับอันนี้ก็เลยเห็นว่าตรงนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่น่านำเสนอนะฮะแล้วก็อีกอันก็คือถูกหลักฮวงจุ้ยด้วย ก็คือมีเลขคี่ก็คือ3ขั้นบันได นะครับซึ่งตรงนี้ก็เลยว่าเขาคิดมาดีแล้วแล้วก็ลงตัวแล้วนะครับ ส่วนทางเข้าหน้าบ้านผมเองผมอยากจะพาเข้าไปดูในบ้านต่อเนื่องเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรก่อนที่จะไปข้างในก็ดูตรงนี้ก่อน ก็ งานประตูอลูมิเนียมก็เรียกว่าเป็นเกรดมาตรฐานนะก็ไม่ใช่ถึงขนาดแบบเป็นของ ถูกๆซึ่งในหลายๆหมู่บ้านเนี่ยที่เน้นสู้กันเรื่องราคาเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นของที่ค่อนข้างคุณภาพต่ำบางนะครับอันนี้ก็เรียกว่ามาตรฐานใช้ได้ดีนะครับแล้วก็เป็นแบบระบบ รางแขวนไม่ใช่เป็นรางร่องนะครับก็ทำให้การเดินเนี่ยไม่สะดุดไม่ติดขัดถือว่าเป็นการเลือกใช้วัสดุที่ดีเหมาะสำหรับประตูด้านหน้าโดยเฉพาะเลยครับ พอเราเดินเข้ามาข้างใน พอเราเดินเข้ามาในสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผมเห็นเลยนะครับก็คือผนัง พอดีว่าโชคดีว่าที่นี่ทาสีเสร็จแล้วเราจะเห็นว่าผนัง สวยมาก อันนี้ชมผมชมสำหรับเจ้าที่ทำบ้านหลังนี้เนี่ยก็คือว่าตั้งแต่ในโครงการหนึ่งละผมเห็นเขาใช้ วิธีการพิถีพิถันในการเลือกใช้วัสดุแล้วก็เนียบในการทำสิ่งที่ผมเห็นตอนนี้เนียบเนียนผนังเนียนในบ้านเกรดราคาขนาดนี้เนี่ยให้พื้นที่ขนาดนี้ให้บ้านขนาดนี้แล้วก็ให้ได้งานขนาดนี้ผมถือว่าดีมากๆตรงนี้ให้คะแนนเต็ม แล้วก็ ความสวยเนี่ยมันตามมาด้วยของความโล่งกว้างเพดานตรงนี้มันมี3 เมตร เพราะฉะนั้นในบ้านจัดสรรอื่นๆที่ถูกๆแล้วอาจจะมีได้ประมาณสัก2เมตร50 2เมตร60แต่ที่นี่ขึ้นไป3เมตรเลยเพราะฉะนั้นแล้วความโล่งโปร่งสบายครับก็มีมาได้เต็มที่นะครับตอนนี้มันเป็นบ้านที่ยังไม่ได้เสร็จยังไม่ส่งมอบยังไม่มีคนอยู่เพราะฉะนั้นรายละเอียดอย่างอื่นอย่างเช่นพวกผ้าม่านหรืออะไรที่จะเสริมเติมบรรยากาศมันอาจจะยังไม่มีนะฮะแต่ว่าวันนี้เราถือว่าเรามาเอ็กซเรย์ดูสิ่งที่ก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้ามันมีอะไรดีอย่างที่ผมกล่าวไว้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ถัดไป ผมจะพาดูห้องนอนใหญ่ก่อน ตามมาเลยครับ ห้องนอนใหญ่ก็มีขนาดที่กระทัดรัดพอดี4 เมตรคูณ3 เมตรแล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะครับ มีเชฟของหน้าต่างที่ระบายอากาศได้ดีความเช่นเดียวกันนะความสูงโปร่ง3 เมตรเลย ก็เสียงก็จะก้องๆหน่อยนะครับพาดูในห้องน้ำตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าเขาดีไซน์ไว้ได้ดี พาดูในนี้ครับ คืองานกระเบื้องก็ทั่วๆไปแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเขา ดีไซน์ได้ดีก็คือใช้กระจกแผ่นใหญ่ ทำให้ห้องดูกว้างซึ่งเนี่ยผิดวิสัย บ้านจัดสรรทั่วไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระจกช่องประมาณเต็มที่ก็เมตรนึง แต่นี่คือให้เต็มผืนไปเลย2 เมตรกว่า ซึ่งแล้วก็ทำเป็นแบบดีไซน์แบบคือตรงตั้งใจดีไซน์ไว้ได้ดีซึ่งตรงเนี้ย ถือว่าโดดเด่นสำหรับเมื่อเทียบกันกับบ้านจัดสรรในราคากลุ่มเดียวกัน ให้10เต็มออกจากห้องนอนใหญ่ทีนี้ผมจะชี้ให้เห็นคร่าวๆนะครับว่ามันมีถึง3ห้องนอนด้วยกันก็ยังมี2ห้องนอนห้องนี้กับห้องนี้อีกห้องหนึ่งนะครับ ห้องนอน เล็กก็อยู่อีกมุมบ้านหนึ่งสิ่งที่ได้ก็คือได้หน้าต่าง2ด้านเพราะฉะนั้นการระบายอากาศอยู่สบายอยู่แล้ว ผมอยากจะพาดูตรงนี้นิดนึงครับ ตัววัสดุที่เขาใช้ นะครับจะเห็นได้ว่า อย่างบานประตูนะครับก็โอเคมาตรฐานสวยงามดีนะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ อย่างบานพับ บ้านจัดสรรอื่นอาจจะใช้3ตัวที่นี่ใช้4ตัวมาตรฐานเพราะฉะนั้นบานโอกาสทรุดน้อยครับ ใช้ยี่ห้อโซเล็ก ก็เรียกว่า สินค้าคุณภาพมาตรฐานเพราะแบรนด์โซเล็กในอุปกรณ์อ c เซสซอรี่พวกนี้เนี่ยถือว่า มาตรฐานสูงอยู่ ลูกบิดใช้ยี่ห้อฮาฟเล่ก็เรียกว่าไม่ได้ใช้ของถูกๆเลยใช้ของระดับคุณภาพมาตรฐานที่ดีสุขภัณฑ์ใช้เป็นคอตโต้อุปกรณ์ใช้เป็นคอตโต้ทั้งหมด ก็บ้านสำหรับราคาระดับนี้ให้พื้นที่ได้ใหญ่ขนาดนี้ดีไซน์ที่ลงตัวได้ขนาดนี้ ในราคานี้ใช้อุปกรณ์ขนาดนี้ผมว่า คุ้มค่ามากๆครับในบ้านเนี่ยสิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะพาดูก็คือตัวห้องครัวเขาเป็นไซส์มาตรฐานปกติทั่วๆไปแต่ว่าดีไซน์ก็คือมีความ ดูขาวสะอาดดูโล่งโปร่งตา เหมาะสำหรับอยู่กันกับครอบครัวเล็กๆ2คน3คนอย่างเงี้ยนะครับก็ให้อุปกรณ์เรื่องของเคาน์เตอร์เรื่องอะไรเนี่ยครบครันสามารถที่จะไปต่อเติมอย่างอื่นต่อเช่นวางตู้เย็น แล้วก็สามารถที่จะออกไปด้านนอกแล้วขยายต่อมาเป็นครัวไทยในอนาคตได้สบายๆครับ
วันนี้นะคะได้พี่หยูนะคะมาบอกเล่า 90 ให้เราฟังเอ็กซเรย์ตัวบ้านนะคะให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะว่าบ้านสกุลเงินก่อนที่เราจะส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะคะบางทีนะคะอย่างที่บอกไปบางเจ้าก็คือมารีวิวตอนมันสวยแล้วตอนที่มันจบไปแล้วแต่เราไม่เห็นเนาะ
คือตอนนั้นดูยังไงก็สวยเพราะมัน finish หมดแล้ว
ดูยังไงก็สวย <laughs> แต่ตอนนี้คือก็ยังมีเรื่องของการเก็บรายละเอียดอีกเล็กๆน้อยๆนะคะก็ถือว่าเป็นการเอ็กซเรย์ที่คุ้มค่ามากเลยค่ะต้องขอบคุณพี่อยู่มากเลย
เราเป็นการคลุกฝุ่นรีวิว
<laughs> และอันนึงนะคะที่อุ้มเห็นนั่นก็คือว่าพื้นที่ที่ของโครงการนี้ยังมีเหลือไว้ให้กับคุณลูกค้านะคะก็คือพื้นที่ที่จะไว้สำหรับปลูกต้นไม้มีสวนหย่อมอะไรเงี้ยเป็นพื้นที่สีเขียวนะคะเพราะเรายังใส่ใจในเรื่องของความ สบายตานะคะเย็นและสบายตาตัวของรั้วนะคะมีการทำให้เป็นลักษณะโปร่งนะคะเพื่อที่จะมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะปลูกต้นไม้ขึ้นมาอยู่ในระดับหนึ่งเนาะมันก็จะทำให้ดู
โปร่ง คือตรงนี้มันเป็นดีไซน์ที่ทำให้รู้สึกว่าไม่อึดอัด
มีสีเขียวเนี่ย ไม่อึดอัดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ตัวกำแพงรั้วทางด้านข้างเนี่ยค่ะก็คือไม่สูงเกินไปจนทำให้รู้สึกอึดอัดแล้วก็ไม่เตี้ยจนรู้สึกว่าแบบไม่ปลอดภัยนะคะ
ก็ขนาด1.50 เมตรเนี่ยเป็นระดับขนาดมาตรฐานที่กำลังดี
ขนาดมาตรฐานค่ะ
ครับ
ค่ะ
ชะโงกคุยเพื่อนบ้านได้
ก็ ใช่ไหมคะ ประมาณนี้เลยนะคะและตอนนี้ที่เราอยู่กันก็คือเฟสที่2ใช่ไหมคะ
ครับ
และอย่างที่แจ้งไปก็เหลืออีกแค่2หลังสุดท้ายเท่านั้น ก็คือหลังนี้นะคะ หลังที่4และหลังที่7นะคะ ที่กำลังจะเตรียมก่อสร้างขึ้นในเร็ววันนะคะสำหรับหลังอื่นๆเราก็ประเมินแล้วนะคะ เตรียมรอโอนให้กับคุณลูกค้ามาเป็นเพื่อนบ้านกับที่หมู่บ้านสกุลเงินกับเรานะคะ ก็ถ้าเกิดท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อกับทางฝ่ายขายของ WanwarinChannel บ้านและที่ดินได้ค่ะ และอยากจะบอกกับทุกคนนะคะว่าบ้านหลังนี้ขายต่ำกว่าราคาประเมินค่ะ ราคาประเมินอยู่ที่ประมาณ2ล้าน2อัพเลยนะคะ
2 ล้าน2 ล้านเศษๆขึ้นไปครับ
2 ล้าน 2 อัพนะคะสำหรับราคานั้นก็โทรมาสอบถามกันได้ค่ะ กับWanwarinChannelบ้านและที่ดินนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณพี่หยูมากๆเลยนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะมีเฟสใหม่ที่เตรียมขึ้นด้วยนะคะ
ด้วยความยินดีครับ
คือเฟสที่ 3 ยังไงจะได้รบกวนด้วยนะคะ
เฟสที่ 3 ด้วยความยินดีครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราWanwarinChannelบ้านและที่ดินพี่อุ้มพี่หยูกลับก่อนนะคะ
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice?